สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Steel Legion Review ช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ทั้งรถหรูรถสปอร์ตและรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถ SUV หรูที่ทุกคนรอคอย BMW X แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่รวมพลังของเทคโนโลยีความหรูหราและสมรรถนะระดับสูงไว้ในคันเดียว BMW X แปด สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้เป็นเรือธงของสาย SUV จาก BMW ซึ่งยกระดับจากรุ่น เอ็กซ์ เจ็ด ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยและเต็มไปด้วยรายละเอียดที่สะท้อนความหรูหราในทุกมุมมอง ด้านหน้าของรถมาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่สไตล์ BMW ที่โดดเด่นผสานกับไฟหน้าแบบ laser light ที่ส่องสว่างได้ไกลและคมชัดกว่าเดิม เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้ดูทรงพลังแต่ยังคงความสง่างามแบบผู้บริหาร ด้านหลังของ BMW X แปด สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้ายดีไซน์บางเฉียบแบบเลดที่ลากยาวไปถึงด้านข้างให้ความรู้สึกกว้าง และมั่นคงระบบกันชนหลังออกแบบใหม่พร้อมท่อไอเสียคู่ทรงสปอร์ตที่กลมกลืนกับตัวรถ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วเพิ่มความโดดเด่นและช่วยให้การทรงตัวมั่นคงในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ BMW X แปด สองพันยี่สิบหก คือจุดที่คุณจะรู้ทันทีว่าความหรูหรามีอยู่จริง การตกแต่งด้วยหนังแท้เกรดพรีเมียม ผสานกับวัสดุอลูมิเนียมและไม้แท้ในบางจุด สร้างบรรยากาศที่หรูหราแต่ยังคงความสปอร์ต หน้าจอคู่ขนาดใหญ่แบบ Curved Display ที่รวมทั้งระบบเครื่องเสียงและระบบควบคุมต่างๆไว้ในจอเดียวพร้อมระบบ iDrive รุ่นล่าสุดที่ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ เบาะนั่งใน BMW X แปด ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ปรับได้หลายทิศทางมีระบบระบายอากาศและนวดในตัวสำหรับทั้งเบาะหน้าและหลัง แถวหลังมาพร้อมโต๊ะกลางแบบ Executive Lounge ที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถลิมูซีน ระบบเสียงจาก Bowers and Wilkins Diamond Surround สร้างประสบการณ์เสียงรอบทิศทางระดับโรงภาพยนตร์ ในด้านสมรรถนะ BMW X แปด สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่รวมเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด Twin Turbo กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีเยี่ยมในทุกสภาพถนน พร้อมระบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติเพื่อความนุ่มนวลและสมดุล BMW ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบช่วยขับขี่ในเลน ระบบตรวจจับการชน และกล้องมองรอบคันแบบ สาม ดี รวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถจอดรถได้เองโดยไม่ต้องสัมผัสพวงมาลัย อีกจุดเด่นหนึ่งของ BMW X แปด สองพันยี่สิบหก คือเทคโนโลยีการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ ที่ผู้ขับสามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยในบางสถานการณ์ โดยระบบจะควบคุมความเร็วระยะห่างและทิศทางให้โดยอัตโนมัติพร้อมระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ห้าจี ที่ทำให้รถสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ตลอดเวลา ดีไซน์โดยรวมของ เอ็กซ์ แปด ใหม่เน้นความสปอร์ตและความหรูไปพร้อมกัน หลังคาทรงคูเป้ที่ลาดลงให้ความรู้สึกคล้ายกับรถสปอร์ตคันหรู แต่ยังคงพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเหมาะกับการเดินทางระยะไกล ด้านท้ายยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีก BMW X แปด 2026 ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่น Comfort Sport Eco Pro และ Electric Mode สำหรับการขับขี่ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนที่วิ่งได้ระยะประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความเงียบและประหยัดพลังงาน